ครับสวัสดีครับช่างตุ้มครับ วันนี้นะครับผม ใส่ชุดร่อนบนนะครับที่ลูกค้าส่งมาทำที่ร้าน แล้วก็ จัดเข้าระบบ แซม3นะครับ เพื่อตอบโจทย์การใช้งานนะครับสีข้าวสะอาดและเร็วนะครับ ถ้าจะส่งมาทำนะครับ เครื่องตัวนี้ ถ้าจะติดร่อนบนเนาะชุดนี้ผมติด 3,500 นะครับ 3,500 ถ้าลูกค้าส่งมาทำ ที่ร้านมันจะได้ 100% นะครับเพราะว่าอะไรผมครบ จุดไหนที่มันดัดแปลงได้ผมก็จะดัดแปลงนะครับห้องพัดลมตัวนี้ผมทำให้แคบลงนะครับเพื่อที่จะเซฟ ตรงนี้ไม่ให้ขาด นะครับ ปกติของรุ่นนี้มันจะขาดเร็วเพราะอะไรรู้ไหมครับ ก็เพราะห้องมันใหญ่ ห้องมันใหญ่นะครับมันดูดแกบลงไป ดูดด้วยความแรงนะครับ ตัวที่รับน้ำหนักคือพัดลมแล้วก็ จะทำให้ ช่องตรงนี้ขาดเร็วนะครับ เครื่องสีพวก ของเป็นของไทยท็อปหรือพวกตัวใหม่ๆที่ออกมานะครับเขาจะทำพัดลมมาใกล้ๆกับหัวสี แต่ว่าการดูดนะครับการสึกหรอมันเร็ว ผมทำห้องให้มันแคบลง มาเทสระบบกันครับ สังเกตดูนะครับ ชุดระบบร่อนเนาะ ที่ผมทำ เพราะว่าผมก็เพิ่งเทสเหมือนกันนะครับ ผมทำเสร็จนานแล้วแต่รอซิลิโคนมันแห้งอยู่ ดูระบบการร่อนนะครับ สิ่งเจือปนจะลงมาในช่องนี้ ช่องนี้ ถ้าลูกค้าส่งมาให้ผมทำที่ร้านนะครับ มันจะได้นิ่งอย่างนี้เลย โอเคครับ หน้าแปลนทำงานเริ่มลงตัวแล้วนะครับ ดูระบบร่อน ที่ส่งมาทำที่ร้านเนี่ยก็คือ มอเตอร์ของลูกค้ามีปัญหาด้วยนะครับ แต่ว่าผมก็เลยบอกว่าส่งชุดระบบหัวสีมาให้ผมทำที่ร้านก่อน ก็ถ้าไปด้นสดจริงๆอยู่หน้างานระบบร่อนเนี่ย มันต้องใจเย็นจริงๆนะครับ ก็คือทำยากพอสมควร ผมต้องหาจุดที่นิ่งที่สุด ผมต้องหาจุดที่มันนิ่งที่สุด เนี่ยครับ ระบบร่อน ครับ ระบบร่อนตัวนี้ไม่ต้องกลัวว่ามันจะแพ้มอเตอร์หรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันเหมือนกาฝากครับตัวทำงานคือตัวสปริงนะครับ แต่เราจะทำจุดนี้ให้มันร่อนได้ยังไง ก็คือมันต้องนิ่งจริงๆนะครับ มาดูข้างหน้าครับทีนี้เพราะว่าของลูกค้าเนี่ยเป็นโมเล่ตัวเล็กนะครับ เป็นเครื่องที่มีชุดร่อนอยู่ด้านหน้าตรงนี้ เนี่ยครับ ผมจะให้ฟังเสียงกรอบพัดลมนะครับ ที่มันทำงานตอนนี้ เพราะว่าผมทำห้องให้มันแคบลงนะครับ แทบไม่มีเม็ดข้าวออกไปเลยนะครับ เพราะว่าระบบดูดนะครับ ถ้ายิ่งเล็ก การทำงานมันก็จะแรงขึ้นนะครับ ไม่ใช่ว่าเขาทำห้องใหญ่มา ห้องใหญ่เนี่ย พัดลมตัวที่รับน้ำหนัก ตัวที่รับแรงกระแทกนะครับ มันลงไปเร็วเกินไปนะครับ ตัวที่รับน้ำหนักก็คือใบพัดลม แล้วก็กรอบพัดลมนะครับ ถ้าส่งมาทำที่ร้านนะครับ ลูกค้าก็ส่งมาตั้งแต่ชุดนี้เลยนะครับ ตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ถอดน็อตสี่ตัวมา แล้วก็ชุดหัวสีแค่นั้นนะครับ แล้วก็เอาตัวหน้าแปลนตรงนี้มาด้วย ตัวหน้าแปลนไม่ใช่ตัวหน้าแปลนขัดตรงนี้นะครับ ก็คือตัวล็อกตะแกรงแค่นั้นนะครับ ส่งมาให้ผมทำได้ ครับถ้าส่งมาอย่างนี้นะครับ ถ้าส่งมาที่ร้านผมจัดเข้าระบบได้อย่างนี้ ถ้าผมไม่ได้ออกไปซ่อมไหนนะครับ ของที่ส่งมานะครับ ผมทำเสร็จ วันละหัวสองหัวเลยนะครับ ระบบหัวสี แต่ชุดร่อนเนี่ยต้องใจเย็นหน่อยนะครับ ประมาณ2-3 วันนะครับ เพราะว่ากว่าผมจะจับจุด mark ได้ เนี่ยครับเครื่องเดินลงตัวมาก เสียงแกบเงียบนะครับ ระบบดูด ลงตัว ระบบดูดลงตัวนะครับ ก็คือถ้าเขาทำห้องใหญ่มาเนาะ ปกติรุ่นนี้เขาจะทำมาเพื่อ ชดเชยระบบหน้าแปลนขัดตัวใหม่ๆที่ผมบอกว่ามันมีปัญหาเยอะนะครับ เครื่องเสียเร็ว แต่ว่าตัวรับ แรงก็จะไปตกอยู่ที่พัดลมนะครับทำให้ขาดเร็ว ชุดระบบตัวร่อนตัวนี้ผมติด ตั้งให้นะครับ 3,500 ใช่ครับถ้ามีชุดระบบร่อนบนแล้วก็ จัดเข้าระบบ หน้าแปลนที่ดีจริงๆ ไม่จำเป็นต้องมีตัวร่อนหน้าด้วยซ้ำนะครับ นะครับสิ่งเจือปนที่มันลงมาเนาะ ก็ลูกค้าที่อยู่ทางไกลนะครับ ถ้าอยากได้ 100% อย่างนี้นะครับ ก็ให้ส่งมาให้ผมทำที่ร้านนะครับ เพราะว่าผมจัดตั้งเสร็จปุ๊บ เราเอาไปนะครับ แล้วก็แค่เกาะสลิงด้านหลังแค่นั้นนะครับ ก็เครื่องนี้เจ้าของยิ้มแน่นอนนะครับ แกนผมปรับแต่งให้แล้วนะครับ แกนสีข้าวผมปรับแต่งให้แล้ว ดูเม็ดข้าว ครับ ครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ แล้วก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ ลูกค้าที่ติดตามเข้ามากันเรื่อยๆ นะครับ ยินดีให้คำแนะนำนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่อยากได้ระบบร่อนเศษฟาง หรือว่าร่อนข้างหน้า หรือว่าจะดัดแปลงให้เป็นสีครั้งแรกก็บดแกลบออกมาเลยนะครับ ก็ได้นะครับ แล้วก็จะจัดเข้าระบบการสีเร็วและเครื่องทนนะครับ ผมก็ยินดีให้คำแนะนำนะครับ ครับ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของช่างตุ้มด้วยครับ สวัสดีครับ